เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วเตรียมกราบพระอาราธนาศีลอาราธนาธรรมนะครับ ว่าตามผู้นำนะครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ไปว่าพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อไปสมาศีลพร้อมกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณะทะเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสร
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
อามะพันติ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ สา ธุ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อว่าตามนะครับ อิมานิ มยังพันตี ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ โยมตั้ง ตั้งใจกรวดน้ำ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวัยโตทินังเปตนังกัปปติอิชิตังมหิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวาชันตุสัพพะโลก วินาศ แต่ภวัตวันดารายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวะชนะเสเลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาชันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนาจยเตชะสาทุกขโลกภยาเวลาโสกะสันตุจุปัทวาอเนกาอันตรายวิวินาสันตุอาเสสโตชยสิติดานังลาภังโสทิภาคยะสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคะวุธิ จยสวาสตวาสาจะอายุจะเชวสิทธิภวะตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพัน วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาโสติภวะตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเด ตาสัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวะตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเด ตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต โยมนำกาพระ
อ่าต่อไปกราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
ก็ถือว่าพวกเราทำบุญตอนเช้านะครับ เขาถึงบอกว่า สร้างกรรมไว้อย่างไรในอดีต กรรมจะติดตามไปในภายหน้า เหมือนพืชพันธุ์หว่านไว้ ในเนื้อนา ผลย่อมปรากฏเป็นเช่นเผ่าพันธุ์ นี่ก็ท่านนายอำเภอมาจากโกสุมสารคาม เราเฮ็ดบุญนำ จึงควรทำกรรมดีที่ไร้โทษ โลภหลงโกรธอดใจกระใสสัง จะสดสุขสดชื่นทุกคืนวัน เพราะบุญบันดาลดลพ้นทุกเอ่ยนี่ละเอาเหนื่อยมาตั้งสี่มือห้ามือ หายใจก็บ่หอดใส่หอดพุ่ง บัดนี้พุ่งกับใส่เฮามีความสุขแล้วบัดนี้มือสุดท้าย <laughs> บุญ <laughs> พระเพิ่นมาซอย เฮ้ยบ่ไปชดเจ้าของดอกอืม เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนนางยุงมีดีที่แววขน
เดี๋ยววนมาคนก็วนมาเหมือนเดิมเลยไปนั่งอยู่นี่นะ
อ๋อที่เฮาใส่บุญสุนทาน ข้าวสารอาหารแห้งมื้อนี้พระเดชพระคุณเจ้าพระครูเพิ่นสิไปให้กับโรงเรียนผู้ที่ด้อยโอกาสด้อยวาสนาผู้พิการผู้ที่ยัง โรงเรียนบ้านคลองสารพิษใช่ไหมครับโอ้สาธุกับปอเพิ่นนำเนาะอืมนักเรียนก็จะได้บุญนำกัน บุญบ่มีขายบุญบ่มีซื้อบุญบ่มีอยู่ในโลตัสบิ๊กซี ผู้ใดเฮ็ดคนนั้นก็ได้อืมผู้คนบุญอยู่ไกลๆก็บ่ฮู้จักบุญนำเพิ่น เห็นบ่ล่ะอยู่ทางปุ่นโอ้ได้บุญนำกันหลายๆด้วยสาธุ ยะถาให้ผีสัพพิให้คน ดลจะให้เฮามาเป็นศาสนาพุทธนำกัน ศาสนาพุทธบ่ได้เสื่อมไปทางใด พวกเฮานั่นล่ะซอยกัน
หลังจากกิจกรรมนี้เสร็จแล้วนะคะ ขอความร่วมมือทุกๆท่านนะคะ กลับไปเก็บนะคะค่าเอ่อชุดเครื่องนอนนะคะ เพราะว่าทางศูนย์นะคะ ก็จะต้องเตรียม เตรียมไว้ให้กับรุ่นถัดไปนะคะ ที่จริงแล้วกิจกรรมนี้เราจะเรียกว่ากิจกรรมกตัญญูต่อสถานที่นะคะ หลังจากที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันมาแล้วสี่คืนห้าวันนะคะ สถานที่ที่เราได้ใช้ร่วมกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นสถานที่ราชการนะคะ ฉะนั้นนะคะ ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ หลังจากที่เราทำบุญร่วมกันแล้วนะคะ กลับไปที่ห้องพักนะคะ ขอความกรุณาเก็บชุดเครื่องนอนนะคะ แล้วก็เอามาไว้บริเวณหน้าห้องพักของทุกท่านนะคะ ก็จะมีผ้าปูนะคะปลอกหมอน ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ผ้าห่มที่ท่านห่มทั้งสี่คืนนี้นะคะ ก็ เอ่อห่อมาก็ได้นะคะ แล้วก็วางไว้บริเวณหน้าห้องนะคะ คนละสี่ชิ้นนะคะ ให้เสร็จภายในช่วงเช้านี้เลยนะคะ หากท่านใดนะคะ เอ่อเก็บยังไม่เรียบร้อยก็ขอโอกาสนี้นะคะ จะให้แม่บ้านของเราเข้าไปทำความสะอาดเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นถัดไปก็จะเดินทางมาเอ่อ ต่อนะคะ ในวันจันทร์ แต่ว่าก็มีบางส่วนที่เขาจะเดินทางล่วงหน้ามาเข้าพักวันอาทิตย์นะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็จะขออนุญาตให้ทุกท่านช่วยเก็บชุดเครื่องนอนนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่เก็บก็จะให้พี่แม่บ้านนะคะ เข้าไปทำความสะอาดเลยนะคะ
เราก็ถึงบอกว่าจะปลูกพืชต้องเตรียมดิน จะกินต้องเตรียมอาหาร จะพัฒนาการต้องพัฒนาที่ตัวตน จะพัฒนาคนต้องพัฒนาที่จิตใจและจะพัฒนาใครนั้น ต้องพัฒนาที่ตัวเฮาก่อน พัฒนาภาวนาโอ้ยเราถึงได้มาหาหน่อยๆแบบนี้เปี้ยเหียถิ่นแบบเป็นนักเรียนก็ได้ให้ให้เฮ็ดบุญ เอาจะมีบุญแล้วละ ให้อภัยกันขอโทษกันนั่นคือคนไทย เราติดขัดนี้เป็นกระเตงกระเด็นบิด ที่นอนกับว่ามันมีสอบผ้าห่มพวกมือแรกกับมือสุดท้ายเป็นผืนเดียวกัน จะเป็นรีสอร์ทเขาสิเปลี่ยนทุกมือ ที่นั่น